ช่วงมนุษย์ไฟฟ้ามาหานะเธอ ร่วมตะลอนโดย
เปิดใจและรู้คุณค่าของพลังงานไฟฟ้ากับ Nsoft ตอนนี้ผมอยู่ที่โรงพยาบาลพญาไท2วันนี้เนี่ยได้มีโอกาสพบกับผู้อำนวยการโรงพยาบาลพญาไท2นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับให้ท่านแนะนำตัวเลย
สวัสดีครับ ครับผมนายแพทย์อนันตศักดิ์อภัยรัตน์ครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลพญาไท2ครับ การใช้ไฟฟ้าของเราหน่วยการใช้ไฟฟ้าของเราเนี่ยลดลงต่ำที่สุดในรอบ6 ปี ทั้งที่โรงพยาบาลเนี่ยเรามีการขยาย
ครับ
นะครับแล้วก็มีคนไข้ ทั้งคนไข้นอกคนไข้ในเนี่ยเพิ่มขึ้นทุกปี นะครับแต่ว่า ปริมาณการใช้ไฟของเราเนี่ยใช้ไฟฟ้าของเราเนี่ยกลับลดลงต่ำที่สุดในรอบ6 ปี
ของท่านผอ.นี่คือลูกค้ายังเยอะและแต่การใช้พลังงานลดลง
ถูกต้องครับถูกต้องครับแล้วก็อันนั้นก็เป็นปัจจัยที่สำคัญอันดับแรกนะครับอันดับต่อมาก็น่าจะเป็นในเรื่องของ การทำงานเป็นทีมของโรงพยาบาลนะครับตั้งแต่ระดับผู้บริหารจนถึงระดับพนักงานที่มีความพร้อมเพรียงแล้วก็ตั้งใจกันนะครับทำในทิศทางเดียวกัน นะครับความยากของมันก็คือว่าทำไงให้เรื่องของการอนุรักษ์พลังงานเนี่ยมันเป็นจิตสำนึกแล้วก็ทำร่วมกันโดยที่ไม่บังคับ แล้วก็ทำให้มันสนุกด้วยนะครับแล้วก็ไปในทิศทางเดียวกันที่เรากำหนดไว้
อาจจะต้องรบกวนท่านผอ.
ครับ
พาผมและกันแล้วก็ท่านผู้ชมไปดูความสำเร็จของพญาไท2 นะครับ
ยินดีครับ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมพามาที่ History Board เรื่องการประหยัดพลังงานของโรงพยาบาลพญาไท2เดี๋ยวให้ท่านผอ.อธิบายให้ฟังนะครับท่านผอ.ครับเรียนเชิญนิดนึง
ครับ
นะครับที่มาที่ไปของเรา
บอร์ดนี้เพื่อจะแสดงให้เห็นว่าผลที่เราสามารถประหยัดพลังงานลงได้เนี่ยมันมีที่มาที่ไปมันมีเหตุมีผลนะครับเริ่มต้นเนี่ยเราเริ่มที่กรกฎาคม 2555 นะครับเรามีการประกาศนโยบายก่อนว่าเราจะลดพลังงานลงให้ได้ปีหนึ่ง 10% นะครับ ลดการสูญเสียที่ไม่จำเป็นลงปรับเพิ่มประสิทธิภาพของเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ ก็ประกาศนโยบายออกไปแล้วเราก็ต้องมีทีมเราก็ตั้งคณะกรรมการ
ตั้งทีมงาน
นะครับ ทีมงานคณะกรรมการเนี่ยเป็นผู้บริหารระดับสูงหมดเลยครับเป็นระดับผู้อำนวยการผู้จัดการส่วนนะครับผมเองเป็นประธาน นะครับที่ต้องทำแบบนี้เพราะว่า คนเหล่านี้มี authority นะครับมี power ที่จะทำอะไรต่ออะไรเพราะฉะนั้นเราก็เอาหัวมาเลยมาทำนะครับแล้วก็แต่งตั้งคณะกรรมการแล้วก็แต่งตั้งทีมงานแบ่งฝ่ายกันรับผิดชอบใครจะรับผิดชอบด้านประชาสัมพันธ์ด้านวิศวะนะครับเพื่อไม่ให้มันเป็นงานที่เหมือนกับเป็นงานฝากแต่ให้เป็นงานประจำของเขาเลย
ของที่นี่เนี่ย มาตรการเยอะแยะเราเลือกทำอะไรก่อนอะไรหลังแล้วมีวิธีคิดยังไงครับ
ครับ วิธีคิดของเราก็คือเราดูว่า โรงพยาบาลเนี่ยใช้พลังงานโดยเฉพาะเรื่องของไฟฟ้าเนี่ยกับ เรื่องของอะไรมากที่สุด
ครับ
นะครับเราพบว่า 70 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นเรื่องของเครื่องทำน้ำเย็นครับเป็นเรื่องของ
ครับ
air condition
Air condition ครับ
เพราะว่าโรงพยาบาลเนี่ยต้องเปิดตลอด 24 ชั่วโมง แล้วบางจุดเนี่ยก็ปิดแอร์ไม่ได้เลย คือต้องมีแอร์ตลอด เพราะฉะนั้น ค่าพลังงานของเราเนี่ยจะไปตกที่เรื่องของ air condition มากที่สุด แล้วเราก็ไปปรับปรุงเครื่องไม้เครื่องมือให้มีประสิทธิภาพ
นั่นตรงไปตรงมา ทางวิศวกรรมอ่ะบางทีเขาเรียกว่า priority base ก็คือตัวไหนเนี่ยใช้เยอะลุยก่อนแต่บางที่มันมีอย่างนี้ท่านผู้ชมบางที่เนี่ย ไม่กล้าทำระบบใหญ่
ครับ
ทำระบบเล็กๆก่อนแล้วก็มาถามว่าถามที่ปรึกษาว่าอ้าวทำไมไฟไม่ลดอ้าว ก็ไปทำเปลี่ยนมอเตอร์ไป 4-5 ตัว ค่าไฟเป็นล้านเปลี่ยนมอเตอร์ไป 4-5 ตัวมันจะลดได้ยังไงถูกไหมฮะอย่างท่านผอ.นี่ชัดเจน
ครับ
priority base แอร์ใช้เยอะลุยแอร์ก่อนเลย
ครับเอาตรงนี้ก่อนเลยครับ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ที่เหลือเราก็ทำครับ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็จะเป็นเรื่องของแสงสว่าง
แสงสว่างครับ
เราก็เปลี่ยนหลอด LED ซึ่งประหยัดลงไปได้ครึ่งนะครับเพราะจากเดิม 36 วัตต์บวกไปหลอด 10 วัตต์ 46 วัตต์เนี่ยลดลงมาเหลือ
ครับ
20 วัตต์เป็นหลอด LED นะครับแล้วก็เลือกบริเวณที่ต้องเปิด
ครับ
24 ชั่วโมงก่อน นะครับเพื่อให้คุ้มทุนเร็ว
นั่ นเห็นไหมบางทีท่านผู้ชมบอกเอา LED เปลี่ยนตามกระแสเอาเปลี่ยนเลย โรงงานสมมุติอาคารท่านทำงานอยู่7ชั่วโมง8ชั่วโมง10ชั่วโมงแล้วบอกไม่คืนทุนพอมาหาที่นี่ที่นี่บอกคืนทุนเร็วอ่ะมันต้องดูชั่วโมงการใช้งานพอสมควร
ครับ
นะฮะว่าไอ้ถ้ามันเปิดนานๆมันก็ประหยัด มันก็คืนทุนเร็วๆนะครับเดี๋ยวไปดูอย่างอื่น
ครับ
นะครับกิจกรรม
เราก็เริ่มให้ความรู้กับพนักงาน
ครับ
นะครับในทิศทางที่ถูกต้องว่าทำยังไงถึงจะประหยัดพลังงานได้นะครับให้เขามีการทำเวิร์กช็อปนั้นเราอบรมพนักงาน 100% นะครับทุกคนต้องอบรมเรื่องของการประหยัดพลังงาน นะครับหลังจากนั้นเราก็เริ่มมี motivation ต่างๆนะครับเช่นให้เขาประกวดบิลค่าไฟกันประกวด ถ้าเขาสามารถลดค่าไฟที่บ้านได้ นะครับไปประหยัดที่บ้านด้วยนะครับ เราก็ ออกค่าไฟให้เขาเลยแสนหนึ่ง
ผอนี่สปอร์ตจริงๆครับ
ครับ
อันนี้เป็นไงครับมาตรการลดการใช้การต้มน้ำร้อน
ครับ อันนี้ก็เป็นหน่วยงานที่ได้รางวัลชนะเลิศอนุรักษ์พลังงาน นวัตกรรมด้านอนุรักษ์พลังงานในปีที่ผ่านมานะครับก็คือปกติเนี่ยโรงพยาบาลเนี่ยมันจะมีพีคคือช่วงที่เขาคิดค่าไฟเยอะ
ครับ
นะครับคือช่วง 9 โมง 4 ทุ่ม
ครับ
นะครับแต่ก่อนเวลาเขาต้มน้ำที่จะ สำหรับต้มผ้าที่ใช้ตัวคนไข้เนี่ยเขาก็ต้มกันทั้งวันเนี่ยเขาอยากต้มไปไหนก็ต้มเขาก็ไม่ได้สนใจช่วงพีค
อยากใช้ก็ต้องต้มแล้วครับ
ครับหลังจากเราให้ความรู้ไปเขาก็ไปเปลี่ยนปรับกระบวนการทำงานเขาใหม่โดยไปต้มน้ำกันตั้งแต่ตี 5ถึง 6 โมงแล้วก็เก็บไว้ในกล่องโฟมครับซึ่งเขาวัดอุณหภูมิแล้วมันอยู่ได้ทั้งวันเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ใช้ได้ตลอด
กล่องโฟมเสียตังค์ไหมครับ
วัน กล่องโฟมก็เป็นรีไซเคิลมาจากห้องยา
นั่น
นะครับซึ่งเราเคยใช้บรรจุยาแล้วก็ไม่ได้ใช้แล้วเขาก็เอามาใช้
เป็นไงครับ
นะครับ
อย่างนี้พอเราเลื่อนพีออกไปคือ ปกติถ้าเราใช้โดยที่เราไม่ดูเวลาเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องการจัดหาไฟฟ้าของบ้านเราเนี่ยฮะ
ครับ
พีคมันอยู่บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสามครึ่งช่วงนี้เนี่ยเราประชาชนหรืออะไรเนี่ยควรจะลดลงให้มากที่สุดอะไรถ้าไม่จำเป็นอย่าไปซักผ้าอย่าไปรีดผ้าอะไรประมาณตรงเวลานี้สำคัญที่สุด
ใช่ครับ
อย่างผอ.นี่แบบ จัดตั้งแต่เช้าเลยแล้วที่เหลือเนี่ยใช้ได้ทั้งวัน
ครับ ครับ
มีนี่ด้วย
ครับ
ระบบทำน้ำร้อนจากพลังงานแสงอาทิตย์
ครับ อันนี้เราก็ ติดตั้งแผง solar collector ที่อาคารดาดฟ้าในตึก2นะครับเพื่อจะมาใช้เป็นพลังงานต้มน้ำนะครับปกติเราใช้ LPG ในการต้มน้ำร้อนอยู่นะครับต้มน้ำร้อนที่ใช้ในอาคาร2เนี่ยสำหรับจะเช็ดตัวไข้หรือก็แล้วแต่นะครับ
อ๋อครับ
ก็เปลี่ยนมาใช้ solar collector นะครับก็ไม่ต้องใช้ ก๊าซต้มน้ำ
อันนี้เห็นเมื่อกี้ ได้สอบถามผลการประหยัดนะครับท่านผู้ชม ได้ยินว่าประหยัดประมาณ 30% แล้วก็มีกิจกรรมต่อเนื่องเลยมอบหนังสือโอ้โห
ครับ ครับ
อันนี้อะไรครับ
ครับ อันนี้เป็นวิทยากรบรรยายนะครับในโครงการ MEA Energy Saving นะครับเนื่องจากว่าเราเข้าร่วมโครงการประกวดสุดยอดประหยัดพลังงานของการไฟฟ้านครหลวงนะครับอันนี้ก็เชิญไปบรรยายในช่วงที่เราผ่านรอบแรกนะครับ ก็เข้าไปบรรยายแลกเปลี่ยนว่าเราทำอะไรบ้างที่ประหยัด
ท่านผู้ชมครับทำดีและยังแบ่งปันนะครับผอ.นี่แน่นอนจริงๆอ๋อนี่ก็ดูงานต่างๆอันนี้ครับท่านผู้ชมอันนี้สองอันนี้สำคัญ
อันนี้ก็จะเป็น กราฟที่แสดงหน่วยการใช้ไฟฟ้าครับตั้งแต่ปี 2553 ถึง 2557 นะครับ รวมทั้งสองอาคารแล้วคือรวมทั้งโรงพยาบาล เราพยายามจะบอกว่าสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดนะครับตั้งแต่ปี 55 เนี่ยนะครับด้วยมาตรการทั้งทำเรื่องฮาร์ดแวร์ systemware แล้วก็เรื่องของ paperware เนี่ย
ครับ
ในที่สุดแล้วมันออกมาเป็นนี้แหละครับก็คือเรื่องของหน่วยการใช้ไฟฟ้าที่ลดลงนะครับเส้นสีแดงท่านจะเห็นว่ามันเป็นหน่วยการใช้ไฟฟ้าที่ต่ำสุดในรอบ 6 ปีนะครับ ปี 2556 คือเส้นนี้นะครับจะเห็นว่าเทียบกับปี 2553 ขณะที่โรงพยาบาลเรามีการเติบโตของรายได้ตลอดแล้วก็มีจำนวนคนไข้เพิ่มขึ้นทุกๆปี
ครับ
แล้วเราก็ขยายพื้นที่ทุกปี
ครับ
แต่หน่วยการใช้ไฟฟ้าปริมาณการใช้ไฟฟ้าเรากลับลดลงทุกปีแล้วก็ลดลงต่ำสุดในรอบ 6 ปีในปีที่ผ่านมา
ผมดูว่ามันลดลงต่อเนื่องด้วยนะใช่ไหมฮะลดลงอย่างต่อเนื่อง
ใช่ครับ ครับ ครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดที่มาตรการที่เราทำแล้วก็สิ่งที่พนักงานและผู้บริหารของโรงพยาบาลพญาไท 2เราพยายามทำร่วมกันครับก็ออกมาเป็นผลดังนี้นะครับสำหรับอันนี้ก็จะแสดง
ครับ
ต่อผู้ป่วยในนะครับว่าเราใช้ กำลังไฟเนี่ยเท่าไหร่นะครับต่อผู้ป่วยในก็จะพบว่าลดลงถึง 22.1% เมื่อเทียบกับเบสไลน์
อันนี้ท่านผู้ชมอันนี้ SEC เนี่ยเขาเรียก Specific Energy Consumption นะครับผู้ป่วยในหนึ่งท่านเนี่ยแต่ก่อนใช้พลังงานเท่านี้ 2,700 กิโลวัตต์อาวนะครับในปี 2553 เป็น baseline หลังจากนั้นลดมาเรื่อยๆ จนถึงปี 2556 แสดงว่าผู้ป่วยในหนึ่งท่านเนี่ยจะเคยใช้ 2,000 กว่าๆตอนนี้เหลือแค่ 2,600 2,600 กว่าๆตอนนี้เหลือแค่ 2,100 2,200 ลดลง 22% เพราะฉะนั้นในการประหยัดพลังงานเนี่ยบางทีเนี่ยท่านไปดูว่าเจอบ่อย พอติดตั้งไอ้โน่นติดตั้งนี่ค่าไฟไม่ลด แล้วก็มาพูดคุยเอ้ยทำไมค่าไฟไม่ลดอย่างโน้นอย่างนี้ผมว่าไม่ใช่ มันต้องดู SEC มันต้องเทียบกับดัชนีบางอย่าง
ใช่ครับ
เพื่อเรียกว่าค่าไฟต่อหน่วยมันลดหรือเปล่า อันนี้ผมฝากไว้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ดาดฟ้าของอาคาร 2 นะครับ ของโรงพยาบาลพญาไท 2 มีระบบทำน้ำร้อนจากพลังงานแสงอาทิตย์ เดี๋ยวให้ท่านผอเล่าให้เราฟังว่าเอาไปใช้อะไรมีความเป็นมาอย่างไรนะครับ
ครับก็เดิมเนี่ยเราเวลาเราต้มน้ำนะครับจะใช้ในการ ต้มน้ำสำหรับเช็ดตัวคนไข้เตรียมผ้านะครับหรือว่าที่คนไข้ใช้ในห้องเนี่ยใช้ทำน้ำอุ่นเนี่ยก็จะต้องใช้ต้มน้ำโดยใช้แก๊ส LPG
LPG
แล้วก็หม้อต้มน้ำไฟฟ้าร่วมกันนะครับเราก็เลยมีความคิดว่าถ้าเราใช้ตรงนี้แดดดีมากเลยนะครับเราก็ใช้ solar collector เนี่ยนะครับมาใช้พลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยเอามาใช้ในการต้มน้ำร้อนนะครับทำให้เราประหยัดแก๊ส LPG เนี่ยไปได้นะครับถึง 30% นะครับในการที่ใช้ต้มน้ำนะครับ
ก็คืออาคาร 2 เนี่ยก็คือน้ำเป็นระบบ centralize
ครับ
แล้วก็ใช้ในตามห้องคนไข้อะไรต่างๆ นานาถูกไหมคราวนี้ผมสอบถามว่าทำไมมันมีแค่นี้
ครับ
จริง ๆ มันน่าจะมีมากกว่านี้ไหมเพราะโรงพยาบาลเราใหญ่พอสมควร
ครับก็เราทำหลายเรื่องเนี่ยเราก็ทำตาม งบประมาณที่มีอยู่ในแต่ละปีแล้วเราก็ดูว่าเรื่องของการใช้พลังงานทดแทนเนี่ย มันอาจจะประหยัดได้ไม่มากก็ตามแต่ว่าเราอาจจะต้องลงทุนเยอะบ้างนะครับแต่ว่าสิ่งที่ได้ก็คือมันจะเป็นการสร้างจิตสำนึกให้พนักงานของเราเองเนี่ยได้เห็นด้วยว่าเรามีการใช้ทุกรูปแบบในการที่จะอนุรักษ์พลังงานของเรานะครับก็จะเป็นแบบอย่างแต่ว่าเราก็มีโครงการที่จะเพิ่มมากขึ้นนะครับในแต่ละปี
อย่างนี้เนี่ยเฟสแรกเนี่ยระยะเวลาคืนทุนเราประมาณกี่ปีครับท่านผอครับ
ก็สำหรับเฟสนี้ก็คืนทุนแค่ประมาณ3 ปีนะครับ
3 ปี
ครับ
ก็แสดงว่าต่อไปก็มีโอกาสที่จะขยายแล้วลดการใช้แก๊สลงไปอีก
ใช่ครับ
แล้วก็มีความเป็นไปได้ที่แก๊สอาจจะเป็น backup ต่อไป แล้วก็ใช้ตัวนี้ให้เพียงพอกับปริมาณน้ำร้อนของอาคารเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ท่านผอครับ
ครับ
ผม ก่อนที่เราจะต้องไปแล้วเนี่ย
ครับ
อยากให้ท่านผอฝากอะไรให้ท่านผู้ชมได้มีแนวคิดเรื่องการประหยัดพลังงานบ้างครับ
ครับ เรื่องของการอนุรักษ์พลังงานเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่พวกเราทุกคนเนี่ยจะต้องให้ความสำคัญก่อนที่พลังงานของเราจะขาดแคลนไปจนไม่พอใช้จริงๆ การที่เราจะทำเรื่องของอนุรักษ์พลังงานนะครับไม่เพียงแต่จะเป็นแนวคิดอย่างเดียวเท่านั้นที่เพียงพอสิ่งที่เราต้องทำก็คือการแปลงความคิดนั้นไปสู่การปฏิบัติและลงมือทำมันอย่างจริงจังถ้าเราทุกคนได้ช่วยกันนะครับแล้วก็ลงมือทำในเรื่องการอนุรักษ์พลังงานอย่างจริงจังนะครับอย่างมีความรู้และอย่างถูกวิธีก็จะทำให้เกิดจิตสำนึกที่ดีในเรื่องการอนุรักษ์พลังงานซึ่งจะทำให้การอนุรักษ์พลังงานของประเทศไทยเป็นไปอย่างยั่งยืนครับ
งั้นโอกาสนี้ผมท่านผู้ชมรายการอิเล็กตะลอนงั้นขอขอบพระคุณท่านผองั้นขอลาเลยนะครับกับวิวสวยๆจากใบหยกข้างหลังนะครับขอบคุณครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ครับ ครับสวัสดีครับคุณเดชครับ